ก่อนอื่นก็ขอ สวัสดีกับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมพามาดูสวน ที่เมื่อประมาณ 5 เดือนที่แล้ว ยังเป็นป่าอยู่นะครับ เป็นสวนของ ผมเองฮะ ประมาณ 20 ไร่ 20 กว่าไร่นี่แหละ แต่ว่าเมื่อก่อนทำงานอยู่ภูเก็ต เลยไม่มีเวลาจะมาดูแล เลย ปลูกเป็นป่ายูคาทิ้งเอาไว้ แต่ผ่านมาไม่กี่ปีก็กลายเป็นป่า หญ้ารกท่วมหัวต้นไม้ต้น เถาวัลย์ต่างๆขึ้นต้นไม้ บางที่บางแห่งจากป่ายูคา ก็กลายมาเป็นป่าต้นประดู่โดยปริยาย เพราะว่ามีต้นประดู่เล็กๆหล่น จากต้นใหญ่ มาขึ้น เต็มไปหมด เป็น100-200 ต้นนะครับ นี่มันก่อนที่มาจากภูเก็ต มาก็ถางป่า ไถนิดนึง เพื่อจะปลูกของต่างๆปลูกทุเรียน 2-3 ต้นปลูกมะม่วงไว้ ปลูกกล้วยนิดๆหน่อยๆเอาไว้กิน ครับผม นี่ฮะ นี่ก็เป็นต้นมะกอก ที่เขาเอาลูกมาใส่ส้มตำกินครับ ไอ้ต้นนี้มันใหญ่มากเลย ครับผม รู้สึกเป็นหลายหลายปีแล้วต้นประมาณ โอบกว่า คนโอบกว่า ที่ผมมีก็ประมาณมีอยู่ต้นใหญ่แบบนี้อยู่2 ต้น แล้วก็ต้นเล็กอีก 3-4 ต้นเยอะ กอกป่าเยอะมาก ต้นแคบา ก็มีนี่ต้นทางอีสานก็เรียก บักผีผวนหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ เห็นว่าลูกกินอร่อยอะ ผีผวนหรือเปล่า นี่ที่ต้นมา ดำๆครับ ผมก็เอาเก็บเอาไว้ ก็เอาไว้ดูแลลูกดูลูกมันว่าจะกินได้แค่ไหน ครับ นี่ก็ต้น เห็นว่าเป็นต้นหมี่ครับผมต้นหมี่ มีอยู่หลายต้นเหมือนกันเห็นว่าต้นหมี่นี้เป็นพืช ที่เอาใบมาทำสมุนไพรเกี่ยวกับเส้นผม เป็นยาสระผมอะไรคนโบราณก็ใช้กันเห็นว่า ลำต้นก็เห็นว่าเอาไปต้มน้ำหรือว่าผสมเหล้าดองเหล้า เป็นยา บุกอะไรมาแต่เกี่ยวกับร่างกายนี่แหละ ครับผม ต้นใหญ่มาก มีอยู่หลายต้น แล้วก็นี่ก็เป็นต้นแดง เห็นว่ามีเป็นไม้มีราคาเหมือนกันมีอยู่หลายต้นเหมือนกัน เป็น10 ต้น เยอะเนี่ย ครับ นี่ยกกระต๊อบเอาไว้ เผื่อไว้พักผ่อนเวลามาถางป่าเหนื่อยๆครับ ต้นประดู่ก็มี ยูคา ก็มีเยอะ แล้วก็นี่ ยังมีพวกเถาวัลย์อยู่บนกิ่งเมื่อก่อนตอนไม่มาใหม่ๆก่อนที่จะถาง ลำบากมากอะเหมือนทำลายป่าใหม่ๆเลย นี่ครับ มาสร้างกระต๊อบไปนิดนึง ส่วนนี้ก็เป็นยูคา รุ่นแรกที่ปลูก แต่ว่าไม่ค่อยโตเพราะว่ามีต้นไม้ต้นอะไรมาคุมข้างบนเยอะ เลยไม่ต้นไม่โตเพิ่งตัดไปรุ่นเดียว ครับ นี่ก็เพิ่งเอามาปลูกใหม่ๆ เนี่ย ปลูกหลายต้นอยู่ นี่ ครับ นี่ก็เป็นต้นประดู่ น่าจะอายุประมาณ5 ปีถึง10 ปีแล้วมั้งเนี่ย ต้นใหญ่ เป็นรอยเชือกเถาเชือกขึ้นไปพันเมื่อก่อนหญ้ามันสูงมากเนี่ยเถา ก่อนที่ผมจะมาถางให้มัน เตียนโล่งดูได้อยู่แต่ยังมี กิ่งไม้กิ่งหญ้าค้างอยู่บนยอดอยู่เนี่ยต้นประดู่นั่นเลย เมื่อก่อนเคยปลูกยูคา แต่ทีหลังยูคาก็ไม่ขึ้นกลายเป็นประดู่ขึ้นแทน ครับผม ส่วนนี้ก็เป็นป่ายูคา ที่ว่าปลูกประมาณ10 กว่าปีตัดไป2 ถึง 3 รุ่นแล้ว ครับนี่ แต่วันก่อนโดนไฟไหม้อยู่ นี่ก็เพิ่งฟื้นขึ้นมา ครับ ดูแน่นมากครับ กำลังโต บางต้นก็ตัดได้แล้ว เดี๋ยวว่าจะเลือกตัดเอาต้นที่ไหนใหญ่ๆตัดเอา ไม่อยากจะเหมาใครเขา เพราะคนที่เขาเหมาเขาก็ตัดหมดต้นเล็กต้นใหญ่ก็ตัดหมด ส่วนผมตัดเอง อาจจะเลือกต้นใหญ่ๆตัดเอาต้นเล็กๆเอาไว้มันใหญ่มันโตก่อน ช่วงนี้ก็ราคาอยู่เห็นว่าตันประมาณ980เนี่ย ขายอยู่แถวๆจังหวัดอุดร ครับ นี่ครับ นี่น่าจะเริ่มเข้าขายตัดได้แล้ว นี่เป็นรอย ไฟไหม้มันก่อนเปลือก แตกหมด ครับ ตัดได้หลายต้นแล้ว น่าจะได้หลายตันอยู่ นี่ ต้นแบบนี้ตัดได้ละ ใหญ่แล้ว คิดว่าต้นน่าประมาณเป็น100 กิโลอะ นี่ป่าทั้งนั้นแหละยูคานั่น วันก่อนลมพัดแรงๆต้นนี้ก็หักต้นใหญ่เสียดาย จะไว้ทำเสาก็ได้ วันก่อนหักโค่นลงมาไม่รู้จะทำยังไง ก็ต้องตัดไว้เผื่อไว้ทำเสาพวกกระต๊อบ กระท่อมอะไรเนี่ย น่าจะใช้ได้อยู่ ครับ ชอบครับชอบอยู่ชีวิตแบบ ในสวนในไร่ซะมากกว่า เมื่อก่อนเคยทำงานอยู่ที่ในเมือง อยู่นานเกือบตลอดชีวิต อยู่ในป่ามีที่มีสวนก็พอได้มาทำอยู่ นะครับ เป็น กิ่งไผ่ป่าไผ่ แถวนี้ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ แถวนี้ยูคาก็ ตายไปเยอะ โล่งๆอยู่ เลยเอามะพร้าวมาปลูก 4-5 ต้นนะ มะพร้าวน้ำหอมเขาขายหน่อ80 บาทก็มา ลองปลูกดู เผื่อมีผลมั่ง ส่วนยูคาวันก่อนก็ไปซื้อมาแถวแถว ทางไปคำชะโนด ได้มา ต้นละบาทต้นละบาทพอได้มาปลูกอยู่ ครับ ส่วนนี้ก็เป็นที่นา เป็นนาน้ำลึกแต่ปีนี้ฝนน้อย เลยกลายเป็นได้ข้าว เพราะทุกปีจะเป็นน้ำท่วม เนี่ย กะทำไว้กินเอง คงไม่ได้ขายที่ นาก็ประมาณไร่กว่า ไม่เยอะ ไปทำนาปลังด้วย เป็นวิถีของ ชาวบ้านนะ อยู่ในป่า ก็หาอาชีพ แบบป่าทำนาทำไร่ทำสวนหรือเก็บของป่าขาย หรือว่าหาปูหาปลาในหนองในน้ำ แต่ดีอย่างมีข้าวไว้กินเอง ไม่ต้องซื้อเขากับข้าวก็พยายามหาเอง รายจ่ายก็มีไม่มากส่วนรายได้ก็มาเรื่อยๆ ถ้ารู้จักหา ก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเผื่อมีอะไรมาอัปเดตคลิปหน้าหรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหน ทำคลิปมาให้ดูกันครับผม เป็นคลิปทั่วไปไม่ใช่ว่าเป็น ระบุเจาะจงอะไรสักอย่าง คลิปเที่ยวแบบชาวบ้านชาวบ้านนะ ก็ขอ แค่นี้ก่อนนะครับ